ย้อนกลับไปไม่กี่ชั่วโมงก่อนเกมระหว่างอัลนาเซอร์บุกถล่มอัลฮาเซม5-1คริสเตียโน โรนัลโดเพิ่งจารึกสถิติชิ้นใหม่โดยการซัดประตูที่ 850 ในอาชีพค้าแข้งพร้อมกับเป็นนักฟุตบอลคนแรกที่เดินทางมาถึงหลักไมล์850 ประตูครับโดยลูกยิงประวัติศาสตร์ของ CR7 มีอับดุลเลาะห์มานคอลีฟปีกซ้ายเพื่อนร่วมทีมเป็นคนจ่ายถวายพานให้โรนัลโดซัดนิ่มๆประเด็นคือคอรีฟไม่ได้มีแค่โมเมนต์แอสซิสต์ประตูสำคัญให้โรนัลโดแล้วจบแยกย้ายกันตรงนั้นนะหากแต่ไทม์ไลน์ก่อนหน้าโดยเฉพาะ 2 เกมล่าสุดโรนัลโดและคอลีฟดูจะมีเรื่องราวเชื่อมโยงกันหลายเหตุการณ์เลยครับเอาล่ะย้อนกลับไปปลายเดือนที่ผ่านมาอัลนาเซอร์มีคิวเปิดบ้านปะทะอัลชาบับเกมวันนั้นเพียงครึ่งแรกอัลนาเซอร์เจ้าถิ่นก็ไล่ถล่มคู่แข่งขาดลอย 3-0 จากประตูของมาเน่และจุดโทษ 2 ลูกของโรนัลโดเริ่มครึ่งหลังระหว่างที่ทุกอย่างดำเนินตามปกติเรื่องน่าสนใจคือนาที 60 ต้นๆอัลนาเซอร์มาได้จุดโทษอีกครั้งแน่นอนว่าภาพต้องตัดไปที่โรนัลโดคือโอเคนอกจากจะมีลุ้นแฮตทริกในเกมนี้แล้วซูเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกสยังมีโอกาสซัดประตูที่ 850 ในอาชีพค้าแข้งของตัวเองจากจุดโทษลูกนี้ด้วยอย่างไรก็ตามสำหรับคริสเตียโน โรนัลโดต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเจ้าตัวมีภาพจำเป็นนักเตะที่ขับเคลื่อนด้วย passion กระหายความสำเร็จและยังคงไล่ล่าตัวเลขสถิติประตูไม่เคยหยุดยั้งประเด็นคือเกมกับอัลชาบับหาก CR7 จะเดินไปหยิบบอลขึ้นมายิงจุดโทษลูกที่ 3 เพื่อเดินหน้าทำสถิติส่วนตัวก็คงเป็นเรื่องปกติธรรมดาไม่ได้เหนือความคาดหมายทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้ามครับจู่ๆโรนัลโดถือบอลไปยื่นให้อับดุลเราะห์มานคอรีฟเป็นคนรับหน้าที่สังหารจุดโทษแทนเขาอาจจะด้วยความที่ฤดูกาลนี้ผ่านพ้นมา 4 นัดคอรีฟยังเป้าสะอาดยิงประตูไม่ได้สักเม็ดถ้าซัดจุดโทษลูกนี้เข้าไปเจ้าตัวคงปลดล็อกความกดดันได้ไม่น้อยไทม์ไลน์เดียวกันสลับไปฝั่งโรนัลโดแน่นอนว่าการสละจุดโทษได้เพื่อนร่วมทีมเท่ากับตัวเขาจะเสียโอกาสไล่ล่าสถิติส่วนตัวทั้งแฮตทริกแรกในบ้านและประตูที่ 850 ในอาชีพค้าแข้งหากแต่นั่นไม่สำคัญแล้วโรนัลโดยกจุดโทษให้คอรีฟไปลุ้นประตูแรกมากกว่าจะหวงทำสถิติอยู่คนเดียวเท่านั้นไม่พอช่วงจังหวะคอรีฟรอสัญญาณจากผู้ตัดสินกัปตันอัลนาเซอร์ยังปลุกเร้าแฟนๆส่งเสียงให้กำลังใจนักเตะรุ่นน้องอยู่ด้านหลังด้วยเรื่องน่าเสียดายคือแม้บทจะปูมาดีแล้วทว่าคอรีฟกลับซัดบอลไปชนเสาซะงั้นใช่ครับปีกซ้ายวัย 26 พลาดโทษหมอนี่ต้องรอคอยประตูแรกต่อไปเอาล่ะจากเกมกับอัลชาบับ 4 วันให้หลังอัลนาเซอร์มีคิวลงสนามอีกครั้งกับอัลฮาเซมหากเกมก่อนคอรีฟต้องเจอวันแย่ๆทำอะไรก็ผิดพลาดไปหมดแมตช์นี้คงเป็นวันของเขาบ้างเมื่อนาที 33 คอรีฟจัดการเบิกสกอร์แรกของตัวเองพร้อมกับซัดประตูพาทีมขึ้นนำอัลฮาเซม 1-0 และคนแอสซิสต์ไม่ใช่ใครที่ไหนคริสเตียโน โรนัลโดเป็นคนถวายพานให้ปีกรุ่นน้องหลุดเข้าไปล่อเป้าโกคู่แข่งนิ่มๆเรียกว่าเกมก่อนให้จุดโทษเองยิงไม่เข้างั้นวันนี้พี่จ่ายให้โล่งๆดูดิจะพลาดอีกไหม โมเมนต์น่าประทับใจของโรนัลโดและคอรีฟยังไม่จบแค่นี้นะ ถ้าจำกันได้ที่ผมเล่าค้างไว้เมื่อต้นเรื่อง ครึ่งหลังนาที 68 CR7 ซัดประตูที่ 850 ในอาชีพค้าแข้ง ก็ได้คอรีฟนี่แหละแอสซิสต์ใส่เท้าพี่โดซัดเต็มข้อ เรียกว่าผลัดกันยิงผลัดกันจ่ายไม่มีห่วงบอลครับ ถึงตรงนี้หากไล่เรียงเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนจบ ทั้งช็อตยกจุดโทษให้แต่ดันยิงไม่เข้า เกมต่อมาคนหนึ่งซัดประตูปลดล็อก อีกคนกดลูกยิงประวัติศาสตร์โดยที่อีกฝ่ายแอสซิสต์จ่ายบอลให้ ไม่รู้ว่าบังเอิญหรือใครเขียนบท แต่เรื่องราวของคริสเตียโน โรนัลโดและอับดุลเราะห์มาน คอรีฟดูจะถูกชะตา happy ending อย่างกับพล็อตหนังฟุตบอลสนุกๆเรื่องหนึ่งเลยครับ